เมฆ วินัยเผยเห็นแนวทางหายขาดทุกข์ทรมานกว่า 3 ปี ถือเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สำหรับเมฆ วินัย ไกรบุตร อดีตพระเอกร้อยล้าน ซึ่งปัจจุบันต้องต่อสู้กับช่วงเวลาแสนทุกข์ทรมานที่ต้องเผชิญกับโรคตุ่มน้ำพองมานานกว่า 3 ปี แถมยังหมดค่ารักษาตัวไปหลายล้านบาท แม้ที่ผ่านมาจะเจอกระแสดราม่าแถบนับไม่ถ้วน แต่เจ้าตัวก็ไม่หวั่น เพราะตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็จะขอสู้ต่อ ล่าสุดเมฆ วินัยอัปเดตอาการของโรคตุ่มน้ำพองว่า ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างดีขึ้น เนื่องจาก อาจจะเป็นเพราะโควิดที่ทำให้ไม่ได้ไปไหนเลยส่งผลให้ได้พักผ่อนเต็มที่ อีกทั้งตนเองเคยรักษามาแล้วจึงทราบถึงวิธีการดูแลตนเอง และระมัดระวังเรื่องการทานอาหารมากยิ่งขึ้น โดยทุกวันนี้จะทานอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจ เนื่องจากเนื้อสัตว์เป็นกรดทำให้ย่อยยาก แม้ว่าคุณหมอจะบอกว่าการไม่ทานเนื้อสัตว์จะไม่ได้มีผลอะไรมาก แต่ก็ทำให้แผลแห้งเร็วขึ้นและไม่บวมนาน พอตุ่มขึ้นแค่วันสองวันก็แห้งแล้ว อีกทั้งพอไม่ทานเนื้อสัตว์เวลาไปหาคุณหมอค่าคอเลสเตอรอลและไขมันเกินไม่มี รวมถึงค่าเลือดดีทุกอย่าง แถมไม่มีอาการท้องอืดท้องเสียและระบบการทำงานของร่างกายรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ จึงตัดสินใจกินผักไปเลยดีกว่าแต่ไม่ถึงกับเคร่งครัดมาก ส่วนเรื่องการรักษานั้นทุกวันนี้ทานยาสเตียรอยด์ลดลงจากเดิมที่ต้องทาน 6 เม็ดเหลือแค่ 5 เม็ดแบ่งเป็น ตอนเช้า 3 วันและตอนเย็น 2 เม็ด โดยหลังจากนี้กำลังรอว่าถ้าอาการทรงๆตุ่มไม่ขึ้นมากและไม่คัน หรือคันบ้างนิดหน่อยก็จะลดทานยาสเตียรอยด์เหลือ 4 เม็ด พร้อมยืนยันเริ่มเห็นแนวทางที่จะหายขาดแน่นอน